คำชมมันคือ positive พี่ก็จะรับทันทีถ้าเขาชมอุ้ยน้องร้องเพลงดีมากคือน้องพี่หนูไม่ได้ร้องได้แค่แนวเดียวนะหนูร้องได้ทุกแนวนี่มันอย่างนั้น เราเนี่ยควรจะไปทำให้คนอื่นมีวันที่ดีได้บ้างเอาจริงๆเห็นอย่างนี้พี่เคยโทรหาสายด่วนสุขภาพจิตด้วยนะก็สวัสดีค่ะเขาบอกว่าเป็นยังไงคะอยากเล่าไหมคะอะไรอย่างเงี้ยพี่ร้องไห้นะเพียงแค่นั้นอะแล้วพี่ก็ถามเขาว่าเหนื่อยไหมคะอ่ะกูเนี่ยถามเขา
เออ <laughs>
เขาก็บอกไม่เหนื่อยค่ะมีการเปลี่ยนกะค่ะสู้ๆนะคะขอให้แบบเป็นงั้นไปเป็นงั้นไปกูก็ไม่ได้แบบพูด <laughs> อะไรแล้วก็ขอบคุณค่ะแล้วก็วาง
เออ อ้าว
แล้วก็มานั่งคิดจบแล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเรายังเป็นห่วงคนอื่นเหมือนเดิมทั้งๆที่เราอ่ะจะโทรไปเพื่ออะไรสักอย่างกลับกลายเป็นพอเราไปได้ยินเสียงเขาแล้วเรามานั่งคิดปัจจัยหลายๆอย่างว่าโอ้โหเวลานี้ยังต้องมานั่งทำงานยังต้องมานั่งรับฟังมีสติคิดได้ขนาดนั้นอ่ะแปลว่าเราอ่ะไม่เป็นอะไรหรอก
<laughs> อืม
<laughs> ตัวเราไม่ได้เป็นอะไรหรอก
นึกออกนะนึกออกอืม เออเอางี้วันนี้อยากจะเปิดเรื่องมาด้วยคำเรื่องของคำชมก่อนคือเรามีความรู้สึกว่าเราเติบโตมาในวัฒนธรรมที่มันมีความเกรงใจมันต้องมีความอ่อมน้อมถ่อมตัวอะไรอย่างเงี้ยกันค่อนข้างมากอะประเทศเราอะไม่ว่าใครจะถูกชมอะเราก็จะสังเกตได้เลยว่าเขาก็จะมี feel แบบอ๋อไม่ค่ะอ๋อไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะอะไรเงี้ยจะเป็น feel นี้ตลอด
แปลกปะไม่ค่อยยอมรับในคำชมเราใช้คำว่าคนไทยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่
อืม
appreciate กับอะไรพวกนี้อ่ะเข้าใจปะ
เราอะเป็นหนึ่งในนั้นเราเป็นหนึ่งในคนไทย
แต่เราไม่ใช่ไงเราไม่ใช่เธอใช่แต่เราไม่ใช่เพราะว่าล่าสุดก็คือมีชั้นผู้ใหญ่แหละเดินมาแล้วก็บอกว่า
<laughs> เออ <laughs>
ชั้นผู้ใหญ่เดินมาแล้วบอกว่าน้องเก่งเนาะทำได้หลายอย่างก็พอมีค่ะพอตัว
เออเออเออ <laughs> อยากทำอะไรได้แบบนี้มากเชื่อปะทุกครั้งที่มีคนชมอ่ะนี่จะแบบตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าหรอวะอะอย่างสมมติพี่ชมเพื่อนชมเขาชมเพราะว่าเขาต้องการจะ up feel เราในฐานะที่เป็นเพื่อนในฐานะที่เป็นพี่สาวในฐานะที่เป็นคนรอบข้างปะหรือแม่เราที่ชมเราเพราะว่าเขารู้สึกว่าคือเราลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะ up feel เราเออ
นี่แหละนี่คือคนนั่งดูงานศิลปะจนเห็นว่ามันมีกระดาษขุยนี่แหละจนเห็นว่าสีตรงนี้มันมีรอยถลอกเพิ่มนี่คือคนที่มองงานศิลปะแบบนั้นจน
<laughs> เออ นี่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
พอ
อืม
ชั้นผู้ใหญ่พูดอย่างนั้นปุ๊บ แล้วพี่ตอบแบบนั้นปุ๊บเพื่อนข้างๆก็คือมองแล้วก็แบบแล้วจะให้กูปฏิเสธอะไรก็กูเก่งอ่ะตอนนั้นก็กูทำงานนั้นได้แล้วเขาเดินมาแล้วเขาก็แบบตบไหล่แล้วเขาก็แบบว่าเก่งนะทำแบบค่ะก็พอตัวค่ะพอมีอยู่เขาพูดไปประมาณนี้
เออเออเออ เออ
แล้วเขาก็ขำนะฉันผู้ใหญ่เขาก็เป็นแบบเอ็นดูน้องๆที่ฟังหรือใครก็แล้วแต่อย่าคิดนะคะว่า
เออ
พี่กล้าพูดเพราะพี่สนิทไม่ค่ะกับคนไม่สนิทพี่ก็เป็นแบบนี้ ถ้าจะชมจริงชมหลอกชมอะไรพี่ไม่รู้แต่พี่ถือว่าคำชมมันคือ
เออ
positive มันคือการดีมันคือเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตพี่ก็จะรับทันที
เออ แต่เราไม่กล้าพูดอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะเรากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเรามั่น
พี่ไม่กลัวค่ะ <laughs> พี่ไม่กลัวพี่อยากมั่นค่ะ
เราแชร์วิธีได้ไหมเวลาที่เจอคำชมอ่ะเอางี้ไม่ต้องไปมองคนไหนไกลเอาน้องก็ได้คือเวลาที่ถ้าเป็นคนรอบข้างชมอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเขาชมจริงๆหรือว่าเขาฉีดยาแล้ววะ <laughs> มันจะมีแว็บหนึ่งแต่ว่าพอฟังพี่เมื่อกี้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออฉีดยาแล้วฉีดยาก็คือฉีดยาเออแต่มันก็ได้
อืม
energy ที่ดีไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมี pattern กับสิ่งที่เรียกว่าคำชมมากเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่าแบบนี้เรารับแบบนี้เราไม่รับแล้วพอฟังพี่พูดก็เลยมานั่งคิดว่าเออแล้วทำไมเราจะต้องไปสร้างมาตรฐานให้มันวะว่าคำชมต้องมาจากแหล่งนี้เท่านั้นถึงจะรับเข้าคือวัดกันที่พลังงานจบเอาเป็นว่าใครก็ตามที่ชมเราแล้วเขาให้พลังงานที่ดีอ่ะมันก็จบแล้ว
อืมใช่
ไม่ ต้องคิดเยอะว่ามันจะจริงเท็จแค่ไหนเขาฉีดยาเราหรือเปล่าพลังงานดีจะรับไหมล่ะ <laughs> ขึ้นอยู่แค่นี้เออคนเรานี่ก็แปลกเนาะจะโดนชมก็ยังมานั่งตั้งคำถามอะแต่พอไม่โดนชมก็โอ๊ย
ใช่
toxic อ้าวเป็นอย่างนี้
ทุกคนรอบตัวคือจะคนใกล้คนไกลถ้าเขาชมสำหรับพี่พี่ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วพี่รีบรับทุกอย่างไม่ว่าจะชมด้วยขอไปทีหรือจะชมจริงจังหรือจะอะไรก็แล้วแต่เช่นอุ้ยวันนี้น้องเสื้อสวยมากขอบคุณค่ะพี่หนูก็ว่าเลิศวันนี้หนูเลือกแบบตั้งใจเลือกนี่อย่างนั้นถูกมันจะไม่มีความเป็นแบบ
เออ อืม เออเออจริงเหรอเออ ในขณะที่ถ้าน้องได้ยินประโยคนั้นคือก็ปกตินะไม่หรอก
ไม่ค่ะถ้าเขาชมอุ้ยน้องร้องเพลงดีมากคือน้องใช่พี่หนูคือซ้อมหนูคือชอบแล้วหนูชอบร้องเพลงแล้วหนูร้องตลอดแล้วพี่หนูไม่ได้ร้องได้แค่แนวเดียวนะหนูร้องได้ทุกแนวนี่มันอย่างนั้น
เออ
มันอย่างนั้น
คือไม่ใช่แค่รับนะแต่เราขยี้ด้วย
ขยี้ไปอีกมันอย่างนั้นอีก
เออ
แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจริงๆอ่ะหมายถึงว่าถ้าอะไรที่เก่งคือนำเสนอมากๆอยากเอาความสามารถตัวเองไปใช้ให้มันได้มากๆกับทุกทางทุกที่แต่ถ้าอะไรที่ทำไม่ได้ก็พูดตรงๆเหมือนกันจนทำให้การที่เราเป็นคนแบบเนี้ยคนข้างๆเลยเชื่อไปโดยปริยายว่าเวลาเราพูดมันเรื่องจริงเข้าใจปะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม ทั้งที่
มันเป็นกุศโลบาย <laughs> บางทีก็มีบ้าง
ทั้งที่อาจจะไม่จริงก็ได้
ก็มีบ้าง <laughs> ดีก็มีบ้าง เป็นกุศโลบาย
เออเออ
คือมันทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะเลยไม่เชื่อลองถ้าใครชมว่าอุ๊ยวันนี้หน้าตาสดใส
อืม
เราก็ขอบคุณแล้วเราก็บอกว่าใช่ค่ะช่วงนี้นอนพอสดใสมากหรือเราก็อาจจะไปในแนวทางอื่นได้เหมือนแบบมีคนชมว่าอุ๊ยวันนี้แบบแต่งหน้าดูแบบอันนี้หรือเปล่าเราก็อาจจะเป็นแบบเวว่าใช่ลิปใหม่แนะนำมันก็เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดี
อืม อืม อืมอืม อืม
จริงๆแล้วเราไม่ต้องมาร้องขอให้ใครมา make my day เรานะเราเนี่ยควรจะไปทำให้คนอื่นมีวันที่ดีได้บ้าง
อืม
คือเคยไปฟังสามไม่เป็นเหมือนคลิปคลิปหนึ่งของแม่ตุ๊กน้องจินน้องเรนนี่ก็คือไปเจอ
อืม
topic หนึ่งของเขามันน่าสนใจมากเขาบอกว่าเขาคุยกับลูกนี่แหละว่าแบบถ้ามันเป็น
อืม
bad day อะวันนั้นอะจะทำยังไง mood มันไม่ได้อะคือยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแต่ว่าตื่นมาแล้วมันแบบมันรู้สึกไม่อยากทำอะไรอะมันไม่ happy อะอาจจะเกิดจาก
อืม
เรื่องเมื่อวาน ในอดีตนอนดึกหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็เลยมีวิธีการก็คือให้เขียน
อืม อืม
ว่าถ้าเจออะไรในวันเนี้ยสัก 4-5 อย่างแล้วมันจะทำให้วันนั้นนะ happy
อืม
แล้วเหมือนลูกเขาก็เขียนว่าถ้าได้กินมัทฉะหรืออะไรสักอย่างหรือได้กินขนมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเขาก็อ่าน
อืม
list นั้นแล้วเขาก็ทำขนมอันนั้นอะใส่กระปุกไปให้ลูกเขาไปกินที่โรงเรียนแล้วลูกเขาก็กลับมาบอกว่าแบบขอบคุณนะพอได้เห็นขนมอันที่เขียนใน
อืม อืม
list อะที่แม่เขาทำให้อะวันนั้นคือมันแบบมันเป็นวันที่ดีของเขาเลยอะเขารู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็
อืม
success แล้วอย่างนึงมันเป็นวันที่ดีแล้วอย่างนึงมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วอย่างนึง
อืม อืม
ส่วนตัวเขาเองเขาก็เขียนให้ตัวเองว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของเขาเพียงเพราะเขาจะกินเนี่ยมัทฉะสักแก้วนึงแล้วพอเขาได้ทำเขารู้สึกว่าวันนี้มันเป็นวันที่ดีแล้วนะมันเป็นเหมือนการตั้งเป้าหมายแค่เล็กๆมันส่งผลใหญ่ๆได้เลยมันน่าสนใจนะวันนี้เราไม่ happy เราหลับไปอย่างไม่มีความสุขอะแต่พรุ่งนี้เราคิดแล้วว่าถ้าพรุ่งนี้ได้เจอสักคนหนึ่งแล้วเขารู้สึกมีความสุขที่ได้เจอเราอย่างไปทำงานแล้วเจอคนที่ทำงานเขาบอกอุ้ยดีจังเลยได้เจอตอนเช้าหรือว่าอุ้ยดีจังเลยได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยสักหนึ่ง mission แล้วมันสำเร็จก็คือจบเอา mission ที่มันง่ายๆแล้วมันเกิดแน่ๆหรืออาจจะตื่นมาแล้วได้นั่งเล่นกับตัวเองสัก5นาที10นาทีก็นับไปเลยว่าวันนั้นเป็นวันที่ดีแล้วมันจะทำให้เราโฟกัสแต่เรื่องดีๆเรื่องที่แย่เหมือนมันทำให้เราแบบก็ไม่ได้ไปใส่ใจมันเรามี
อืม อืม อืม
mission อยู่แล้วว่าเราจะเกิดเรื่องดีๆอะไรบ้างวันนี้ในชีวิต
อืม ทำไมพี่ถึงไม่เป็นอินฟลูเอนเซอร์วะ
มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ฟังแล้วจะ get กันปะอาจจะเป็นเพราะเรารักกันหรือเปล่าเราเลยแบบมันคันเร่งเกินอ่ะมันไม่เบรกแล้วอ่ะเมื่อกี้อย่างที่บอกคือโค้งก็ไม่เบรกแล้วมันคันเร่งเกินอ่ะถ้าปากสีชมพูยังบอกแดงสวยพี่แดงสวยมันอย่างนั้นอ่ะผมมีอยู่3เส้นก็บอกพี่อุ๊ย
<laughs> อุ้ยตาย
หนามากอารีนาปะเนี่ย
ใส่ hairpiece มาเพิ่มปะเนี่ย
มันไปใหญ่ไปโตเกินอ่ะพอได้ร่วมแล้วมันไม่ใช่งานเล็กอะมันเป็นงานแบบระดับตำบลอ่ะแล้วเชิญนายอำเภออ่ะมันอย่างนั้นน่ะ
เออ คือเป็นงานระดับโอท็อปที่ export อีกทีหนึ่งอะ
ถูกผอ.เปิดไม่ได้อ่ะมันต้องเป็นนายอำเภอเป็นสสสจเป็นนายกเทศมนตรี
เออ
มันคือใหญ่ก็หวังนะหวังว่าถ้าใครหลงเข้ามาดูหรือหลงเข้ามาฟังหวังว่ามันจะช่วยอะไรสักช่วยหนึ่งอ่ะบอกแล้วนะย้ำนะถ้าใครอยากจะเป็นตัวเองเต็มที่แล้วกลัวไม่มีใครคบพี่คบค่ะจำไว้
อืม อืม ซึ่งพี่ที่บอกว่าสามารถทักไปได้อะ anonymous นะคะ
ถูกแต่ให้รู้ไว้เลยพี่คบและพี่พูดจริงเดี๋ยวพี่จะแอบมาส่องถ้าน้องอยากให้พี่คบน้องพิมพ์+1ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ
ทักทางไหน อืม
เดี๋ยวพี่ให้สายตรงต่อติดต่อพี่คบเลย
สายด่วนสุขภาพจิต1323นั่นเองค่ะ
ได้เลยตลอดเวลาเอาจริงๆเห็นอย่างนี้พี่เคยโทรหาสายด่วนสุขภาพจิตด้วยนะ
ใช่ เออเป็นยังไงเป็นยังไง
ไปโทรหาครั้งหนึ่งตอนประมาณ 2:00 ตอนเกิดเหตุการณ์บางอย่างในชีวิต
ตีสองเลยเหรอ
ตีสองแล้วก็ยังมีคนรับแล้วก็รับเร็วด้วยพี่กล้ายืนยันเรื่องนี้ว่าไม่พี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบของรัฐบาลหรือเอกชนแต่ถ้าเป็นระบบของรัฐบาลพี่ก็กล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นระบบเดียวที่พี่คิดว่าดีปกติและเสียงสดใสไม่ได้เสียงเหนื่อยไม่ได้เป็นรอสายนานไม่ได้อะไรการโทรครั้งนั้นเป็นการทำให้พี่เห็นตัวเองได้มากขึ้นว่า
เออ อืม อืมอืม
พี่แข็งแรงจริงๆพี่เข้าใจว่าพี่อ่อนแอพี่โทรไปปุ๊บมันอาจจะไม่ค่อยดีนะถ้าใครไม่ได้แบบเป็นอะไรหนักๆจริงก็อย่าไปโทรแต่พี่คิดว่าเป็นพี่เป็นหนักแล้วตอนนั้นพี่เข้าใจว่าพี่เป็นหนัก
อืม อืม
พี่ก็เลยโทรพอพี่ได้ยินเสียงเขาปุ๊บเขาน้ำเสียงเขาดูรับฟังดูปลอบใจโดยอัตโนมัติเขาอาจจะมีการ
อืมอืม
treat มาอย่างดีแล้วพี่ก็
เออ
สวัสดีค่ะเขาบอกว่าเป็นยังไงคะมีอะไร อยากเล่าไหมคะอะไรอย่างเงี้ยพี่ร้องไห้นะเพียงแค่นั้นอะพี่ร้องไห้แล้วพี่ก็ถามเขาว่าเหนื่อยไหมคะอ่ะ
เออเออ เออ
กูเนี่ยถามเขา
<laughs>
<laughs> ทุกคน
เหนื่อยไหมคะคือเหนื่อยกับเราหรือเหนื่อยกับการงานของตัวเอง
ตีสอง กับตีสองถึงตีสามอ่ะ
เออ
กลัวถามเขาว่าเหนื่อยไหมคะ ทำเพื่อคนอื่น <laughs> อะไรเงี้ยคือดูเหนื่อยมากเหนื่อยไหมคะเขาก็บอกไม่เหนื่อยค่ะมีการเปลี่ยนกะมีการแบบ
เออ เออ เออเออ
มีแบบสลับสับเปลี่ยนค่ะสู้ๆนะคะขอให้แบบเป็นงั้นไปเป็นงั้นไปกูก็ไม่ได้แบบพูด <laughs> อะไรต่อคือ <laughs> นั่นแหละแล้วก็จบแค่นั้นนะไม่ได้มี topic อะไรเยอะแล้วก็ขอบคุณค่ะแล้วก็วาง
เออ เออ อ้าว
แล้วก็มานั่งคิดจบแล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองว่า
เออ
เราไม่ได้เป็นอะไรเรายังเป็นห่วงคนอื่นเหมือนเดิมเรายังเป็นเราแบบเดิมทั้งๆที่เราอ่ะจะโทรไปเพื่ออะไรสักอย่างปลดปล่อยระบายกลับกลายเป็นพอเราไปได้ยินเสียงเขาแล้วเรามานั่งคิดปัจจัยหลายๆอย่างว่าโอ้โหเวลานี้ยังต้องมานั่งทำงานยังต้องมานั่งรับฟังยังต้องมานั่งมีสติคิดได้ขนาดนั้นอ่ะจนทำให้เรากลั่นออกไปเป็นคำพูดแค่ว่าเหนื่อยไหมคะแปลว่าเราอ่ะไม่เป็นอะไรหรอก
อืม อืม เออเออเออเขา
<laughs> ตัวเราไม่ได้เป็นอะไรหรอก
นึกออกนะนึกออกอืม
ตัวเราไม่ได้เป็นอะไรหรอกเพราะฉะนั้นก็คือก็ขอบคุณแล้วก็วางสายไปไม่ได้เป็นการโทรไปก่อกวนอะไรนะแต่เป็นการโทรไป
แล้วพี่ว่า แล้วพี่ว่าเขางงปะ
พี่ว่างง
<laughs> และอะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่แข็งแรงกว่านั้น
ได้ยินเสียงเขา
อืม
แล้วเรารู้สึกเลยว่าเราต้องถามว่าเขาเหนื่อยไหมทั้งนั้นที่เขาอาจจะเพิ่งตื่นมาทำงานก็ได้เราไม่รู้ปุ่มหลังอะไรทั้งนั้นอะแต่เรามองปัจจัยหลายๆอย่างว่าโอ้โหต้องมานั่งรับฟังคนที่ไม่รู้จักแล้วบางคนคงเป็นเรื่องที่มันร้ายแรงมากจนเขาไม่อยากจะเก็บเอาไว้คนเดียวต้องมารับขยะอารมณ์ที่มีแต่คนอยากทิ้งแต่ต้องมานั่งรับทุกๆวันทุกๆวัน
อืม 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 อืมอืม เหนื่อยนะ
เราก็เลยสั่งคำนั้นออกไปใช่
พูดจริง แล้วเราเชื่อว่าเขาไม่ได้รับสายแค่คนที่แบบค่ะสวัสดีค่ะแน่นอนเขาจะต้องแบบ
ใช่
ไอ้ผัวทิ้งคือมันจะต้องมีเลเวลนั้นหรืออาจจะมีมากกว่านั้นซึ่งเราก็ไม่รู้
คนก่อกวนอีกล่ะ
ใช่
โทรไปเล่นๆอีกล่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคนแบบกูก็มีเห็นไหมโทรไป
เออเออ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะ
หุยแต่ว่า ถ้านี่เป็นพนักงานแล้วนี่ได้ยินคนที่โทรมาพูดอย่างเงี้ยมัน พี่อาจจะทำให้เขาเป็นวันที่ดีไปเลยก็ได้นะหมายถึงแบบ
ก็ใช่หรืออีกมุมหนึ่งก็คือทำให้เขาเสียเวลา
ไม่แล้วพี่คิดว่าชีวิตเนี้ยมันจะมีคนกี่คนที่เราเป็นสายด่วนสุขภาพจิตคนโทรมาเพื่อที่จะเล่าหรือว่าโยนหรือจะพูดว่าโยนคนโทรมาเพื่อที่จะระบายเรื่องอะไรบางอย่างอะแต่กลับมีคนที่โทรมาแล้วรู้สึกว่า
อืม เข้าใจเห็นว่ามีตัวตนเห็นนะว่ามีอาชีพนี้เห็นนะว่าคุณอยู่ตรงนี้ทั้งที่เป็นคนที่ยังไงอะแบบ
เออ เออเออ เออ
invisible แบบว่าไม่เห็นน่ะแทบจะไม่เห็นเลยอะว่ามีนะ
เออเออ
คือหลังจากวันนั้นนะพี่ก็เป็นเหมือนกระบอกเสียงเลยว่าเฮ้ยมันมีจริงๆนะหน่วยงานเนี้ยมันจริงๆนะแล้วมันดีจริงๆนะ
อืมอืม อืม อืม
มันช่วยจริงๆนะเหมือนไม่รู้ว่าเคยบอกไปหรือเปล่าว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบไปเป็นนางทวิตเตียนแล้วก็ไปแบบไปเป็นนางอยู่ในห้องเกี่ยวกับผู้ป่วยซึมเศร้าแล้วก็
อืม
แล้วก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเป็นวันที่เราแข็งแรงพอนะก็คือแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้มีพลังวิเศษเราไม่ได้เป็นฮีโร่เราไม่ได้มีเงินมากพอแต่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยคนอื่นในสักด้านใดด้านหนึ่งจริงๆสายงานที่ทำอยู่อะมันก็เป็นสายงานคล้ายๆอย่างนี้อยู่แล้วล่ะก็คือมันได้ช่วยอยู่แล้วมันได้ช่วยทางด้านจิตใจมันได้ช่วยทางด้านการใช้ชีวิตอยู่แล้วแต่เราอยากรู้สึกว่าเราอยากย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเลยว่าพี่เป็นคนที่เคารพตัวเองแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ทำอะไรได้ดีแล้วพี่ก็อยากจะทำสิ่งนั้นให้มันใหญ่ขึ้น
อืม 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 อืม
พี่ไม่ได้มองว่าต้องใหญ่เท่าคนอื่นแต่แค่ขยับค่อยๆขยับในสิ่งที่พี่มีพี่อยากเอาไปใช้เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วก็รับฟังคนที่เขาเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยจนค้นพบว่าคนที่เขาเป็นซึมเศร้าอ่ะส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็นคนที่เรียกร้องคนที่มีอาการหนักจริงๆเขาไม่เคยเรียกร้องหรือต้องการอะไรไปมากไปกว่าแค่ฟังเขา
อืม อืม อืม
อยู่ให้เขารู้ว่าเราอยู่ไม่ต้องพยายามช่วยเหลือไม่ต้องพยายาม support ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาขอน้อยมากจริงๆนะ
อืม
เขาขอน้อยน้อยมากจริงๆคำขอเขามันแค่น้อยๆเบาๆมากจริงๆแต่มันน้อยคนที่จะทำได้
อืม
น้อยคนที่จะฟังโดยไม่ใส่ความเห็นตัวเองน้อยคนที่จะฟังโดยไม่แบบไม่เอ๊ะไม่แบบขมวดคิ้วใส่เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเลยทำให้รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ช่วยได้แล้วมันยังมีอะไรหลายอย่างบนโลกใบนี้นะที่เราทำได้แล้วเราช่วยได้ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีประโยชน์ณวันนั้นนะถ้าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์หรือตัวเองไม่มีแก่นสารในชีวิตไม่มีใครไม่มีแก่นสารหรือไม่มีประโยชน์ในชีวิตเพียงแต่ยังไม่เจอที่ที่มันทำให้เราฉายแสงเฉยๆมันอาจจะยังไม่เจอจังหวะที่ทำให้เราสว่างขึ้นเฉยๆแต่ทุกคนสว่างนะเชื่อพี่ทุกคนสว่างเพียงแต่ว่าที่ตรงที่เรายืนอยู่อะแดดมันอาจจะจ้ามันยังไม่ใช่ที่ที่มันเป็นเงาที่ที่มันเป็นมุมที่มันพอดีที่เราจะไปให้แสงสว่างถ้าอยากจะเป็นแสงสว่างบางทีเราก็หาที่ได้นะอย่างตอนเนี้ยมีหลายหน่วยงานมากรับคนอ่านหนังสือให้กับคนตาบอด
อืม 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 อืมอืมอืม
ในโซเชียลเดี๋ยวนี้ลองไปหาที่ที่มันเป็นที่ของเราแล้วลองค่อยๆทำค่อยๆขยับมีอะไรให้เราสว่างได้เยอะมากๆหรือบางคนบอกหนูไม่ได้ต้องการสว่างหนูอยากอยู่ตรงเนี้ยหนูอยากอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องการมีแสงไม่ได้ต้องการเป็นแสงไม่ได้ต้องการสว่างอะไรแค่ชีวิตมันไม่มืดมนก็พอแล้ว
อืม อืม เพราะบางคนอาจจะไม่ได้อยากตะโกน
ใช่ที่หนูอยู่ตรงนั้นแล้วหนูมีความสุขนั่นแหละพี่ว่าก็โอเคแล้วแล้วหนู
อืม
happy ก็พอแล้วไม่ต้องเป็นฮีโร่แต่พี่ชอบพี่อยากเป็นฮีโร่พี่อยากใส่กางเกงในไว้ข้างนอกพี่อยากเป็น แต่หนูไม่อยากเป็นก็ไม่เป็นไร
เออ
ไม่ต้องไปคิดว่าเราจะต้องเป็นอะไรให้มันได้มากกว่าที่เป็นอยู่ถ้าที่เป็นอยู่หนู
อืม
happy กับการขับมอไซค์ไปซื้อน้ำเต้าหู้กินตอนเย็นๆก็ทำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกอย่างที่ทำหนูต้องมั่นใจเรื่องนี้มันหนีไม่ได้คือผลของการกระทำถ้าวันนี้หนูอยากจะชี้หน้าด่าใครแล้วพรุ่งนี้หนูมั่นใจว่าหนูยังทำงานร่วมได้หนูยังอยู่ได้แบบมีความสุขไม่ได้รู้สึกเซ็งเบื่อไม่ได้รู้สึกไม่อยากทำงานต่อหนูทำเลยถ้าวันนี้อยากจะเอาหมาไปขี้หน้าบ้านใคร
อืม อืม
แล้วหนูมั่นใจว่าสิ่งที่เขากระทำมามันรุนแรงมากพอๆกันแล้วหนูอยากจะทำไม่ต้องสนว่าจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนเลวถ้าผลที่ตามมาหนูรับได้หนูทำเลยพี่จะบอกตลอดว่าทำอะไรก็ได้ตัวเองอย่าเดือดร้อน
เออ เออ อืม
คนอื่นอย่าเดือดร้อน
อืม
พอแล้วถ้าอยากจะแก้ผ้าไปทำงานมันมีฟีลอยากจะเป็นแก้ผ้าอยากจะเป็นอะไร
อืม
แล้วหนูมั่นใจว่าหนูไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไร
อืม
แต่หนูอย่าลืมว่าคนที่เขาต้องเห็นคนที่เขาต้องดู เขาอาจจะเริ่มเดือดร้อน <laughs> แบบนั้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็นใส่สั้นๆแทนใส่สั้นๆแทน
เออ บางคนอาจจะบอกก็กูอยากโชว์อ้าวแต่คนเห็นบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้อยากมอง
แต่คน ใช่ก็จะไปขัดต่อกฎระเบียบข้อ2นิดนึงว่าคือคนอื่นเดือดร้อนแล้ว คือเขาอาจจะ มันตรงเตงเกินมันตุ้มปะอะไรต่างๆก็นิดหน่อยนิดนึงอาจจะลดเป็นใส่สั้นๆแทน
เออ เออ
หรือถ้าอยากจะแบบเห็นอินฟูหรือเห็นใครที่เขาทำแล้วอยากทำตามอ่ะ
เออ
ก็ทำไม่ต้องไปแคร์ว่าคนจะบอกว่าเลียนแบบอันนู้นเลียนหรือเราเห็นเพื่อนที่โรงเรียนแล้วเราบอกโหยคนนี้แบบเลิศจังอยากจะทำผมทรงนั้นตามอยากจะแต่งหน้าทรงนี้ตามแล้วคนจะมาจัดว่าเลียนแบบก็ยอมรับไม่ต้องไปรู้สึกว่า
เออเออ นี่ว่าทุกคนนะมันมี reference มาจากที่ใดที่หนึ่งเสมอเว้ย คือการที่เราจะขึ้นมาแต่งตัวอะไรบางอย่างอ่ะ มันจะมีภาพจำในหัวว่าเอออยากได้ลุคประมาณนี้ ซึ่งไอ้คำว่าลุคประมาณนี้อ่ะ มันก็คือภาพในหัวที่เราไปจำมาจากบางสิ่งบางอย่างอีกทีเหมือนกันอะไรเงี้ย อีตอนแรกที่อยากจะทำ Podcast แบบเนี้ย คือตอนนี้รายการนั่งคุยรายการ Podcast อะไรมันเยอะไปหมดอะแต่ว่ามีประโยคนึงที่พี่บอกว่าภายใต้การทำอะไรเหมือนกันอะสิ่งที่มันต่างกันอะมันคือลายเซ็นที่ทุกคนมีเป็นของตัวเอง
มันไม่มีทางเหมือนกันได้อะรูปแบบต่างๆมันอาจจะชัดเจนมันอาจจะเหมือนอย่างเรื่องคำว่าเลียนแบบอะแล้วพี่ก็ไม่เห็นว่ามันเลวร้ายตรงไหนเลยสำหรับพี่นะพี่ไม่รู้นะแต่ตอนเด็กพี่เคยโมโหนะโมโหเพื่อนคนนึงที่เลียนแบบพี่แต่โตมาพี่ยังจำเหตุการณ์นั้นได้ว่าแล้วพี่โมโหเพื่อ
อืม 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 อืม
คือพี่เป็นคนชอบปัดข้างพี่คิดว่าพี่สวยตอนนั้นระดับหนึ่งพี่เป็นคนชอบปัดข้างแล้วพี่ก็ชอบ
อืม เออ เออ
ติดกิ๊บดำ3ตัวพี่ว่าพี่น่ารัก
เออ
ช่วงนั้น แล้วพี่ก็เป็นคนค่อนข้างมีตัวตนก็คือแบบเป็นตัวแทนไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่นางจะเป็นคนเงียบๆแล้วนางก็จะทำตามพี่ทุกอย่างเหมือนทุกอย่างผมเหมือนจะมีแบบแฟชั่นอะไรนางก็เหมือน
อืม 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 เออ
แล้วพี่ก็ไม่ชอบนางถ้าวันนี้นางจำพี่ได้นะอยากจะบอกเลยนะว่าเราขอโทษที่เราเคยไม่ชอบเราขอโทษที่เราไม่เคยถามเธอเลยสักคำว่าเธอแค่อยากจะเป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่าหรือเธอแค่อยากจะมีคนแบบเราไว้ในชีวิตหรือเปล่าเราขอโทษที่วันนั้นเราไม่ได้หยุดคิดอาจจะเป็นเพราะเราเด็กเกินไปเราไม่ได้หยุดคิดแล้วหยุดถามเธอเลยสักคำว่าเฮ้ยอยากรู้ไหมว่าเราซื้ออันนี้มาจากร้านไหนเฮ้ยเธอหรือเธออยากจะลองทรงอื่นไหม
เออ อืม อืม อืม
ไม่เคยหยุดถามมองแต่ตัวเองว่าตัวเองเก่งว่าตัวเองเลิศแล้วคนอื่นต้องเลียนแบบจนโตมามองกลับไปสถานการณ์นั้นมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่ก็พยายามจะปลูกฝังให้คนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยไม่กลายเป็นคนที่จะต้องติดกับความรู้สึกนั้นแบบเราไม่ต้องเสียใจแบบเราก็บอกเขาว่าการโดนเลียนแบบหรือการเลียนแบบมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีสักหน่อยมันคนละแบบกับการก๊อปปี้ผลงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
ใช่อันนี้คือคนละเรื่องกับลิขสิทธิ์นะ
ใช่ใช่ใช่มันคือการเลียนแบบในสิ่งที่เราเป็นการที่คนคนหนึงจะมาเอาเราเป็นแบบอย่างเนี่ยแปลว่าเขาต้องประทับใจหรือเขาต้องชื่นชอบอะไรสักอย่างในตัวเราก็เหมือนกันถ้าเราจะไปเลียนแบบอินฟูหรืออะไรที่เรามองว่ามันใช่แล้วเราโดนคนอื่นว่าก็แค่เลียนแบบ แล้วไงอะถ้ามันทำแล้วเรามีความสุขชีวิตเราดีขึ้นเราทำแล้วเรา happy ขึ้นคนรอบข้างก็มองว่าเรา happy ก็จบมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีสำหรับพี่การเลียนแบบมาพี่เจอเหตุการณ์นั้นอะมันยังทำให้พี่รู้สึกเสียใจยังทำให้พี่รู้สึกว่าถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปได้พี่จะพูดจะถามเขาสักคำหนึ่งว่าอยากเป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่าหรือถ้าณวันนั้นได้ถามแล้วเขาบอกว่าก็ไม่ได้อยากเป็นก็ไม่เป็นอะไรถ้าวันนี้น้องเลียนแบบใครอยู่แล้วมันทำให้ชีวิตน้องดีขึ้นก็เลียนแบบต่อไปแต่ถ้าไม่มีคนคบพี่คบนะ
ก็ยังยืนยันคำเดิม
พี่จะเป็นหนึ่งคนที่จะคบและจะไม่มีวันบอกว่าปัญหาน้องเป็นเรื่องเล็กทักมาสิคะ
เพราะฉะนั้นสามารถพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะ +1ที่ใต้คลิป
+1 พี่อะเคยมีทริปหนึ่งพี่มองว่าเมื่อตอนเด็กในช่วงวัยหนึ่งอะตอนพี่อยู่ที่วัยเดียวกับเราอะพี่ก็รู้สึกว่าอุ้ยมันต้องยิ่งใหญ่มันต้องอย่างงู้นมันต้องแบบอย่างนั้นมันต้องสำเร็จอย่างนี้แต่พอมาอยู่ณวัยตรงนี้แล้วอะพี่ลดขนาดฝันลงนะไม่ได้หมายความว่าการลดขนาดฝันของพี่มันคือการพ่ายแพ้นะแต่มันคือการปรับตัวให้อยู่กับความเป็นจริงได้มากขึ้นเฉยๆมันไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้กับอะไรต่างๆพี่เคยมีทริปหนึ่งไปกับเพื่อนตอนเมื่อประมาณช่วงเมษาสนุกมากแต่มันเป็นทริปที่แบบพูดไปคนอื่นก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันสนุกไม่ได้มี adventure ไม่ได้มี activity อะไรไม่ได้มีอะไรเลยมีแค่ไปจองรีสอร์ทสวยๆสักรีสอร์ทหนึ่งแล้วก็อยู่ด้วยกัน10กว่าคนกลางคืนนั่งกินอาหารสั่งอาหารมานั่งกินกันมีแอลกอฮอล์นิดหน่อยลงเล่นน้ำกันเล่นสระน้ำเฉยๆเล่นแบบเล่นเหมือนเด็กลงไปแช่ลงไปนอนคุยอัดคลิปเล่นกันเสร็จแล้วก็ขึ้นมานั่งคุยกันเสร็จแล้วก็เปิดหนังผีดูกันจนดึก ดึกก็หลับกันไปตื่นเช้ามากินข้าวไปห้องดูหนังอีกละดูหนังนอนดูหนังผีกันสักเรื่องนึงพูดกันคุยกันเล่นกันอัดคลิปเล่นกันกินขนมกินอะไรกันแค่นั้นอะ 2-3 วันวนอยู่แค่นั้นอะแต่พี่รู้สึกว่าหลอดพลังชีวิตพี่เต็มทุกหลอดเลยหลอดสังคมหลอดเพื่อนหลอดความรู้สึกความสนุกสนานทุกหลอดหลอดการโดนยอมรับทุกหลอดใครฟังตอนนี้จะงงคำว่าหลอดชีวิตคือพี่ชอบคิดว่าชีวิตพี่เป็นเหมือน The Sims ก็คือมีหลอดจากตอนแรกที่มันเหลืองอยู่อะคือตอนนี้คือมันเขียวมันเต็มไปหมด เห็นไหมพี่ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยแต่เพียงแต่พี่อยู่ถูกที่ถูกเวลากับถูกคนแค่นั้นเลยสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ต้องการอะไรที่มัน สวยงามสวยหรูใหญ่โตเราแค่ต้องการคนที่รับในแบบที่เราเป็นได้จริงๆอะ
อืม
ถ้าวันนี้รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อลองทำอะไรที่ตัวเองทำแล้วไม่ต้องคิดอะไรทำให้สมองโล่งๆหรือลองคุยกับคนที่เป็น safe zone ของเราจริงๆหรือ
อืม
นอนเฉยๆนิ่งๆสักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้แต่อย่าลืมตื่น
อืม
ก็ตื่นหน่อย
ถูก เออ
แต่มันจะปีป่อเกินอะเข้าใจปะ
เดี๋ยวมันจะไหลอ่ะเดี๋ยวมันจะ
แล้วก็ มันก็จะปีป่อเกินแล้วก็จะออกไปหาอะไรทำบ้างคือบางทีเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบถ้าเธอไอที่บ้านฉันมันจนเกินอะเข้าใจปะ
เออ เออ
อยู่บนพื้นฐานด้วยความเป็นจริงมันจะแบบอินดี้
เออแต่ว่าที่เล่ามาเห็นภาพนะคือบางครั้งอะเวลาที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนอะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้อยากทำ activity อะไรก็ได้อะเราอยากคุยเราอยากเมาส์เราอยากอัปเดตชีวิตเราอยากจะแบบเราอยากจะใช้เวลาร่วมกับคนที่เป็นคนที่ถูกที่สำหรับเราอะอืมอืม
เป็นเหมือนเรา เออใช่ใช่เฉยๆมันในหัวคงวาดฝันว่าอุ้ยคนนั้นเขาอัดแบบคลิปแบบนี้กันแบบ
อืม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 
เดินข้ามกล้องแล้วไปโผล่ตรงนู้นเดี๋ยวจะทำแบบนี้เดี๋ยวจะไปพอถึงเวลาจริงๆอ่ะมันเป็นเหมือนแบบคลิปสูงอายุอ่ะคือ slow life คือไม่ไปไหนทุกคนเห็นด้วยกับการนั่งกินนั่งคุยดูหนังผีแล้วก็เป็นหนังผีที่เคยดูแล้วหนังผีตลกตลกเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยหอแต๋วแตกอะไรต่างๆเนี่ย
อืม เออ เออเออ อืมอืม
เฮ้ยมันมีไม่กี่คนนะเว้ยที่จะทำอะไรตาติ้งโหน่งกับเราแบบนั้นได้นั่งดูหอแต๋วแตกกับเราได้ทั้งที่
อืม อืม เออนั่งดูพยูนไม่ได้ฆ่าอืม
มันไม่ใช่ไทป์หนังที่ <laughs> แล้วก็นั่งพูดบทต่อบทมันแค่นั้นน่ะวันหนึ่งอ่ะเราไม่ต้องตะเกียกตะกายทุ่มเททุ่มเททุกอย่างก็ได้เพราะเราไม่ใช่หัวใจกระดาษไงเราไม่ใช่อูไง
เออ <laughs> มันจะต้องมีแวะ
ถ้าเรายังหาคนที่ไลฟ์สไตล์แบบนั้นไม่ได้ก็พี่นะคะบวกหนึ่ง พี่ครบ
บวกหนึ่งใต้คอมเมนต์ค่ะ
พี่ครบค่ะ
เฮ้ย
จริงๆกับการได้แบบได้พูดอะไรไปเรื่อยๆอ่ะก็ดีเนาะพี่หวังนะว่าแบบคนที่มานั่งฟังอ่ะจะรู้สึกเหมือนได้คุยได้พูดก็มาเล่าได้นะคุยได้นะ
เออ อืม
มันก็ดีพี่จะบอกว่าเจ้าของช่องขยันตอบมากน้องพิมพ์แค่บรรทัดเดียวอ่ะพี่เชื่อ น้องจะได้ไปประมาณ1เล่มรายงาน จะมีช่วงวัยหนึ่งวันเกิดพี่ก็จะได้อยู่ประมาณ1เล่ม
คือ แล้วก็อาจจะมีการแต่งกลอน
สมุ ดเป็นแบบหมีเป็นอะไรต่างๆพี่ก็จะพออยู่พอมีอยู่
เออ นะแล้วก็จะมีตุ๊กตามีอะไรต่างๆก็ถ้าใครเข้ามาฟังอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
มันก็ไม่ได้ จะส่งตุ๊กตาไปให้
<laughs> สำหรับคนที่มาเล่าเรื่องราวอะไรก็เดี๋ยวเราจะทำการตอบโดยการให้ไป1ไฟล์ PDF
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกคลิปอีกเมื่อไหร่
ใช่หรืออาจจะเป็นคลิปนี้เป็นสุดท้ายเลยก็ได้
สุดท้าย <laughs> เพราะว่าเราจะรอจ้องอ่านคอมเมนต์เลยค่ะ
<laughs> เออนะคะ
จ้องเคยไฮไลท์แรกเราจะจ้อง
เออ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
คลิปไหนคะ
<laughs> ก็บอกอยู่ว่าจะทำคลิปสุดท้าย <laughs> จะมาคลิปหน้าอีก
<laughs>